บ้านใหม่ดาวิกา ประกาศยุติรายการ ประกาศยุติรายการ คลิปเดียวทำคนมองไม่เหมือนเดิม บ้านใหม่ดาวิกาทำคนเดือดร้อนทั้งวงการ จนต้องประกาศยุติรายการ มีประเด็นให้ต้องเคลียร์เยอะเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกรณีรายการเพื่อนใหม่ของช่องดาวิกาชาแนลที่ใหม่ดาวิกาโฮเน่และ3นางเอกซุปตา มากกี้ มิว มิ้น ออกมาเล่าเรื่องลับหลังกอง เกี่ยวกับดาราแย่งซีน จนก่อให้เกิดกระแสในหมู่ชาวไทย ถึงความไม่เหมาะสม อีกทั้งยังทำให้นางเอกหลายคนถูกพาดพิงกับประเด็นนี้ไปด้วย ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสได้เจอกับใหม่ดาวิกา จึงไม่พลาดที่จะเข้าไปสอบถามถึงความรู้สึกหลังเกิดประเด็นดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงให้เราฟังว่า ก่อนอื่นเลย คือใหม่อยากจะเริ่มพูดตั้งแต่ช่องดาวิกาชาแนลช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของใหม่เอง ที่เริ่มหันมาทำ YouTube อย่างจริงจัง แล้วก็มีรายการที่ชื่อว่าเพื่อนใหม่ทำมาแล้ว 3 เทป และเทปนี้เทปที่ 3 มันก็เป็นเทปที่มีกระแส รวมถึงมีดราม่าเกิดขึ้น ซึ่งวันนี้ณวันที่ใหม่รู้ว่ามันมีกระแส ใหม่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะรู้ว่าอะไรที่มันผิด มันก็คือผิด เราไม่สามารถทำให้สิ่งที่ผิดกลายเป็นถูกได้ และมันคือบทเรียนในชีวิตใหม่ ในการทำคอนเทนต์ขึ้นมา แล้วพอมันไม่โอเค เราก็ต้องออกมายอมรับ ออกมารับผิดชอบว่าเราทำผิด ใหม่อยากจะขอโทษ วันนี้เตรียมตัวเตรียมใจเลย คืออยากจะขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษที่สิ่งนี้มันไปกระทบกระเทือนจิตใจหลายๆคน ขอโทษที่ทำคอนเทนต์นี้ออกมา โดยที่เราไม่ได้รอบคอบพอ และใหม่ขอประกาศว่าใหม่จะยุติการทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลย และใหม่จะหาคอนเทนต์อื่นๆทำแทน ส่วนรายการเพื่อนใหม่ก็คือจบที่ EP เป็น EP สุดท้าย ไม่มีกลับมาอีก และก็เอาเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนของชีวิต เพื่อพัฒนาปรับปรุงในอนาคต ใหม่เข้มแข็งขึ้นเยอะมากค่ะ ซึ่งมันก็มีบ้างที่กระทบใจเรา แต่อย่างที่บอกใหม่เข้มแข็งขึ้น ใหม่มีคนรอบข้างมากมายที่อยู่กับใหม่ และนอกจากนี้วันนี้ใหม่จะออกมาขอโทษแล้ว ใหม่ก็อยากจะขอบคุณด้วย คือท่ามกลางเสียงว่าเสียงติที่ใช้อารมณ์ ใหม่เห็นว่าแฟนคลับใหม่ ใหม่เห็นคนรักใหม่ ใหม่เห็นคนที่อยู่เคียงข้างใหม่ เห็นคนที่คอยติเพื่อก่อ อันนี้ใหม่อยากขอบคุณ พวกเขาจากใจจริงๆค่ะ ใหม่เห็นนะคะ ใหม่เห็นทุกๆคนจริงๆ ขอบคุณมากๆเลย แก๊งมอม้าคุยค่ะ แล้วใหม่ก็อยากจะขอโทษ ขอโทษเพื่อนๆจริงๆที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ ใหม่ขอโทษที่พาเข้ามาสู่จุดนี้ และเรื่องทั้งหมดนี้ใหม่อยากจะจบที่ใหม่ และถ้าอยากจะติว่าด่าเตือน มาลงที่ใหม่ได้เลย แต่อย่าแรงมาก ส่วนเคสนี้ใหม่จะจำไว้เป็นบทเรียนจริงๆค่ะ